สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับเกี่ยวกับค่าไฟนะครับที่เราเนี่ยเปิดแอร์ที่บ้านถึงห้าตัวแต่ว่าเสียค่าไฟเนี่ยเพียงแค่เก้าร้อยบาทครับ โดยจุดเริ่มเรื่องของเรื่องนี้นะครับจะเกิดขึ้นที่จังหวัดโคราชนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับและมีการนะครับตรวจมิเตอร์นะครับโดยบ้านหลังนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเปิดเป็นร้านอาหารร้านเหล้านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ดำเนินการแล้วก็คือจะเป็นบ้านธรรมดานะครับโดยในบ้านนะครับก็จะมีผู้อยู่อาศัยเนี่ยเป็นคนสองคนแล้วก็แมวเนี่ยสามตัวนะครับโดยจะมีแอร์เนี่ยอยู่ที่ห้าเครื่องนะครับหลังจากนะครับที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยได้ทำการตรวจสอบนะครับก็พบว่านะครับตัวมิเตอร์ตัวนี้มีการดัดแปลงนะครับและที่สำคัญนะครับการดัดแปลงเนี้ยเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือค่าไฟเนี่ยจะลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยทางบ้านนี้นะครับจ่ายค่าไฟเนี่ยแค่เก้าร้อยบาทแต่ปกติเนี่ยจะต้องสูงเนี่ยถึง เก้าพัน บาทเลยนะครับก็หลังจากนะครับที่ทำการตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการดัดแปลงมิเตอร์นะครับก็ได้ทำการพูดคุยนะครับกับทางเจ้าของบ้านนะครับโดยเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็ได้ให้การประมาณว่านะครับทางเธอเนี่ยซื้ออาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับมาประมาณหกปีแล้วนะครับก็หลังจากที่ทำการซื้อขายมาเรียบร้อยแล้วนะครับทางเธอเนี่ยก็ทำธุรกิจนะครับเปิดเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขายเหล้าขายเบียร์นะครับซึ่งการเปิดเป็นร้านอาหารหรือว่าร้านเหล้าเนี่ยจะต้องมีการเปิดหรือว่าใช้แอร์เนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยดำเนินธุรกิจมาได้ระยะหนึ่งนะครับทางเธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจติดต่อช่างนะครับเพื่อมาให้ดัดแปลงมิเตอร์ของเธอนะครับหลังจากนั้นนะครับที่เธอเนี่ยดัดแปลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาติดต่อเธอเพื่อตรวจสอบมิเตอร์เนี่ยแล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยทางเธอได้ยอมจ่ายค่าปรับนะครับไปเป็นจำนวนเงินเนี่ย สี่หมื่น บาทนะครับหลังจากที่เธอนะครับจ่ายค่าปรับแล้วก็ปรับมิเตอร์มาเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับทางเธอเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินธุรกิจต่อไปนะครับก็ได้มาเป็นบ้านพักธรรมดานะครับโดยที่เธอเนี่ยพักอาศัยอยู่กับแฟนนะครับสองคนแล้วก็มีแมวเนี่ยสามตัวแต่แอร์เนี่ยห้าตัวก็เปิดตลอดทั้งวันนะครับแต่ทางเธอเนี่ยก็ยังไม่เข็ดนะครับได้มีการดัดแปลงมิเตอร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับโดยครั้งนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบเหมือนเดิมซึ่งทางเธอเนี่ยก็ให้การประมาณว่าเธอเนี่ยเข้าใจว่าโดนไปครั้งหนึ่งแล้วไม่คิดเหมือนกันว่าจะโดนครั้งที่สองนะครับความคิดของเธอเนี่ยก็แปลกๆเหมือนกันนะครับก็หลังจากที่โดนครั้งที่สองนี้นะครับทางเธอเนี่ยมีการพูดคุยแล้วก็ประนีประนอมกับทางไฟฟ้านะครับโดยทางการไฟฟ้าเนี่ยก็ยอมนะครับที่ให้เธอเนี่ยจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับเพื่อจะจบคดีนี้นะครับไม่งั้นนะครับการที่เธอเนี่ยลักไฟหลวงหรือว่ามีการดัดแปลงมิเตอร์เนี่ยอาจจะโดนในเรื่องของคดีแพ่งหรือว่าคดีอาญาได้เลยนะครับแต่ในเคสเนี้ยทางเธอต่อรองได้สำเร็จนะครับโดยมีการจ่ายค่าปรับเนี่ยที่จำนวน หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับ โดยเมื่อเรื่องราวนี้นะครับได้ถูกเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ต ก็จะมีชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาคอมเมนต์ในแง่มุมที่หลากหลายนะครับ บางคนนะครับก็ค่อนข้างนะครับรู้สึกแปลกนะครับที่ค่าไฟเนี่ยลดมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณประหยัดไปเดือนละ เก้าพัน บาท แต่ว่าปรับแค่แสนบาท และทั้งพี่คุณหญิงคนนี้ใช้มาตั้งหลายปีนะครับ ก็หมายความว่านะครับทางพี่ผู้หญิงคนนี้ได้กำไรไปตั้งเยอะนะครับทำไมค่าปรับเนี่ยน้อยจัง อันนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนหนึ่งของชาวอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่บางคนนะครับก็มาบ่นในเรื่องของค่าไฟว่าเออเนี่ยค่าไฟประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างแพงนะ และยิ่งประเทศไทยเนี่ยมีอากาศที่แบบฤดูร้อนร้อนมากร้อนมากที่สุดทำให้เราเนี่ยเปิดแอร์เกือบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับ และยิ่งค่าไฟมาแพงหรือว่ามาพีคในช่วงหน้าร้อนอีกเนี่ยมันเหมือนเป็นการซ้ำเติมของผู้ใช้ไฟหรือเปล่า อยากให้ทางรัฐเนี่ยมีมาตรการนะครับในการช่วยเหลือค่าไฟเนี่ยที่ดีกว่านี้ เพราะเหมือนปัจจุบันเนี่ยคนที่ร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาเนี่ยเหมือนจะเป็นผู้ผลิตไฟหรือเป็นบางบริษัทหรือเปล่าที่รับสัมปทานผลิตไฟนะครับ อยากให้ทำให้มันโปร่งใส แล้วก็ช่วยในเรื่องของราคาค่าไฟเนี่ยที่ดีกว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นความเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับของคนที่คอมเมนต์ในโลกอินเทอร์เน็ต ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ การที่เรานะครับไปดัดแปลงหรือไปโกงอะไรกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนงานรัฐ หรือไปโกงเอกชน หรือไปโกงใครเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการโกงมิเตอร์เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเลยนะครับ แต่ก็อยากนะครับให้ค่าไฟเนี่ยมันถูกลงหรือว่าสมเหตุสมผลนะครับ หรือนะครับเพิ่มตัวเลือกให้กับประชาชนอย่างเรานะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยแหล่งไฟที่เราซื้อเนี่ยมีอยู่แหล่งเดียวใช่ไหมครับคือรัฐบาล ถ้าเกิดว่าเอกชนนะครับมาทำการแข่งขัน หรือมาเปิดขายไฟให้กับประชาชนอย่างเราเนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดกลไกการตลาดและราคาเนี่ยอาจจะ dump ลงนะครับ ก็ยกอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ หรือว่ารถยนต์ที่มีหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ แบรนด์ให้เราเลือกทำให้แบรนด์นั้นๆหรือว่าค่ายรถนั้นๆเนี่ยมีการแข่งขันในเรื่องของราคาและประสิทธิภาพนะครับแต่เหมือนในประเทศไทยเนี่ยการไฟฟ้าหรือว่าการขายไฟเนี่ยจะผูกขาดเลยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่มีตัวเลือกก็เลยจะต้องซื้อเขานะครับถึงแม้เขาเนี่ยจะราคาถูกหรือราคาแพงก็ตามนะครับอันนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับถ้าเกิดว่ามีได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป หรืออยากแชร์ในแง่มุมต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้ได้นะครับ